ทุกลมหายใจของฉันต่อจากนี้
รุจ The Star กับซิงเกิลล่าสุดรักเธอทุกลมหายใจ อีกหนึ่งเพลงเพราะจากอัลบั้มโรแมนติกรุจที่ขึ้นชาร์ตอันดับเพลงฮิตอย่างรวดเร็ว ซึ่งอัลบั้มจะวางแผง 29 เมษายนนี้
ใจอยู่ต่อไป รู้ไหมว่าเพื่อเธอ
โรแมนติกรุจจ้า
ใช่แล้วนะฮะเพลงเพราะทุกเพลง
เพลงเพราะทุกเพลงเลยทีเดียวจำได้ไหมตอนสัปดาห์มินิคอนเสิร์ตนะฮะ
ครับ
รุจก็เล่นมินิคอนเสิร์ตเหมือนกันใช้ชื่อว่าโรแมนติกร็อกและพอมีอัลบั้มก็ใช้ชื่อว่าโรแมนติกรุจ29
ชื่อว่า
เมษายนนี้จ้า
วางแผงนะครับผม
ครับผมเอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาอันน่าระทึกแล้วเพราะว่าร้อยเสียงในห้องส่งจะต้องทำหน้าที่ของพวกเขา
ครับ
ผมอุ่นใจนะที่เป็นพิธีกรเพราะเป็นร้อยเสียงในห้องส่งมันต้องหนักใจอย่างแน่นอนเลยนะครับผม
นะฮะ
คิดดีๆครับทบทวนว่าคุณชอบมินิคอนเสิร์ตของใครมากที่สุดนะครับเริ่มตั้งแต่ตูมตามมาที่แอมและจบลงที่โน้ตเลือกหนึ่งคนที่คุณถูกใจมากที่สุด
ครับ
คุณมีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นที่จะมอบให้ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญร้อยเสียงในห้องส่ง ลงคะแนนครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ต้องขอพยานนะครับสองท่านด้วยนะครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับพยานสองท่านนะครับโอ้โห
ครับผมส่วนคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะฮะคิดง่ายๆเลย
คิดง่ายๆได้เป็น2คนสุดท้ายของ
อยากให้ใคร
The Star ค้นฟ้าคว้าดาวส่งคะแนนคุณมาได้นะครับทั้งทาง SMS นะครับผมพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบครับแล้วส่งมาที่
ครับ
4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น2คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวแล้วโทรออกครับผม
ต้องกดโทรออกด้วย
ต้องกดโทรออกด้วยนะครับผม
นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่บอกเนอะตูมตามแอมหรือนด3คนนี้แหละ นะฮะ
นะครับซึ่งคุณจะเป็นผู้ตัดสินครับผม
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราให้เวลาสำหรับร้อยเสียงในห้องส่งกันนิดนึงนะฮะ
ครับผมย้ำกันอีกทีครับเรื่องวันประกาศผล The Star คนใหม่ของเมืองไทยครับ
ครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะฮะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะร่วมเป็นสักขีพยานในการประกาศผลนะครับ The Star คนที่ 7 ของเมืองไทยนะครับพร้อมกับชมคอนเสิร์ตเต็มๆนะฮะของ The Star 7 ทั้ง 8 คนนะฮะแล้วก็แขกรับเชิญนะฮะเป็นรุ่นพี่ The Star ที่มากันหลายคนมากมาย
คนมาเต็ม
ใช่แล้วนะฮะในวันที่ 1 พฤษภาคมนะฮะที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับสามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะฮะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับขอบอกว่าต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะบัตรใกล้หมดแล้ว
ครับไม่ได้หมายความว่าบัตรใกล้ๆหมดแล้วนะและบัตรไกลๆยังเหลืออยู่ไม่ใช่นะ
จ้ะ ไม่ใช่นะ
บัตรมีจำนวนน้อยแล้วนะครับผมรีบซื้อเข้ามานะครับผม
ใช่จำนวนน้อยแล้ว ฉันว่ามีแกแปลอย่างนี้คนเดียว
อ๋อเหรอผมก็เอ๊ะทำไมบัตรใกล้หมดแล้วไม่ใช่นะเอาล่ะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาลุ้นคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว สนับสนุนโดย นี่แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเรา ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ ใหม่รอเล Soft and Safe แห้งขึ้น 5 เท่า ชัดสุดฟันมันแบบจุดๆๆ Oppo Chatty Dot
กลับเข้าสู่ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวกันต่อนะฮะ
โอ้โห การแข่งขันที่เพิ่งจบไปเรียกว่าสมศักดิ์ศรีกันเป็น 3 คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวจริงๆนะครับ
ครับผม
ฝึกซ้อมกันมา 2 อาทิตย์เต็มๆ
ใช
นอกจากนั้นพวกเขาก็ไปพบกับกิจกรรมต่างๆ
่
มากมายในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย
ใช
พวกเขาไปทำอะไรกันมาบ้าง
่
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ในเทศกาลวันสงกรานต์ที่ผ่านมา พวกเขาทั้ง 3 คนสุดท้ายก็ได้ไปทำกิจกรรมในวันหยุดมามากมายครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่ทำการซ้อมและการแข่งขันมาเป็นเวลากว่า 2 เดือน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขามีโอกาสได้พักผ่อนจริง ๆ และสำหรับมินิคอนเสิร์ตในวันนี้พวกเขาแต่ละคนก็ได้งัดไม้เด็ดกันมาอย่างเต็มที่ โดยที่แอมก็เลือกที่จะโชว์สเต็ปในการเต้นอีกครั้ง หลังจากที่เคยเต้นและทำให้คุณผู้ชมชื่นชอบมาแล้ว
1 2 3เข่าสี่ชิดกะชิดอ่ะหนึ่ง
อยากให้มีหลาย ๆ แนวแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำเลยมีเต้น อ๋อไม่ยอมละ เพราะไม่ทัน
ทัน อ่ะเอาไว้
ยากมาก ผมว่ายากกว่าบอกว่าอย่าน่ารักเยอะเลย
1 2 3เข่าห้าเจ็ดหนึ่งอ่ะ
มันจำท่าไม่ได้ครับ แล้วก็มันพอท่าเยอะปุ๊บความต่อเนื่องก็ต้องเยอะด้วย มันก็เลยแบบ เฮ้ยอะไรต่อว่าแบบอย่างนี้อยู่แบบเยอะมาก
สำหรับโน้ตก็เลือกเพลงที่เธอแต่งเองมาโชว์พร้อมกับเครื่องดนตรีคู่กายของเธอเป็นครั้งแรกบนเวที The Star ตามที่เธอเคยฝันไว้
เวลาเราเล่นอูคูเลเล่เรารู้สึกว่า เราสื่อสารกับมันด้วยค่ะมันก็ว่าได้มีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
Oh, honey, don't you worry.
เพราะเป็นเพลงที่มีความหมายมากที่สุดกับนนท์ค่ะ ตอนนั้นอยู่อิตาลีนนท์มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทมากตั้งแต่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเราจากบ้านมาด้วยกันเงี้ยแล้วก็ต้องเจออะไรหลายอย่างด้วยกันเงี้ยก็เหมือนกับว่าเขาก็แบบเศร้ามากนนท์ก็เลยเฮ้ยทำไงดีวะแบบอยากให้เขารู้สึกดีขึ้นก็เลยแต่งเพลงให้เขาอย่างเงี้ย
Different school, different friend, different footstep, different trend.
และความหวังของตูมตามที่จะหยิบบทเพลงที่คุณพ่อและคุณแม่ของเขาร่วมกันแต่งขึ้นมาร้องบนเวที เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ของเขาภูมิใจก็กลายเป็นความจริง
มองผ่านรั้วกัน ที่มันทาด้วยสีฟ้า
เขาก็มีวิธีการเขียนของเขาครับก็เขียนเรื่องราวเล่าสู่กันฟังก่อนกับพ่อกับแม่นะครับจากการฟังประสบการณ์จากการฟังก็เอามา เรียบเรียงว่าท่อนนี้ ทำนองนี้อะไรประมาณนี้ครับ
โยนทิมบนได ไอ้ไป ซ หาบ่เห็น
ถ้าเกิดจะให้เล่นกีตาร์ผมมาตรึกตรองดูดีๆผมน่าจะเล่นเพลงนี้มากกว่าด้วยครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขียนขึ้นมาแล้วก็แบบเวลาเราคิดถึงบ้านคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เพลงนี้ผมจะร้องเพลงนี้หรือว่านั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงนี้ประจำครับ
บ่โทษดอกเด้อสาวไว้ เจ็บปวดสำใดอายยอมรับเอง
นั่นคือเรื่องราวตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาของพวกเขา 3 คนสุดท้ายครับ แล้วเกิดใครอยากจะชมพวกเขานะครับผม ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาคุณสามารถติดตามได้ใน
ครับ
The Star Daily ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง 1 ชั่วโมงเต็มอิ่มทาง X Channel และ thestar.gmember.com ครับ
ซึ่งวิธีการรับชมทาง X Channel นะฮะก็มีด้วยกัน 3 วิธีนะครับ
วิธีหนึ่งครับ รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศครับ วิธี 2 รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band และวิธีที่ 3 รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ KU band หรือจานดาวเทียม DTV นั่นเองครับ
หรือผู้ชมสามารถโทรไปนะฮะติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขนะครับ 026458000 นะครับหรือเข้าไปที่ www.gmmchannel.com ครับ
และคุณยังสามารถติดตามทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหว
ครับผม
สรุปได้ครับของทุกวันนะครับผมใน The Star Highlight ครับออกอากาศทาง Modern Night TV แห่งนี้ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีเพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกวินาทีของพวกเขาอย่างแน่นอนครับ
ครับผมแล้วในช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาลุ้นผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งกันนะครับลุ้นพร้อมกันในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
ค้นฟ้าคว้าดาว สนับสนุนโดย Rejoice Stream Treatment Essence ผมตรงสวยราวกับทำรีบอร์น ความคิดสร้างสรรค์ฟูมฟักได้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
เอาละครับก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในวันนี้นั่นคือการประกาศผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะครับ
ครับเป็นเวลาที่คนไทยทั้งประเทศจะได้ลุ้นร่วมกันอีกแล้ว ร่วมกันกับพวกเขา3คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
และแน่นอนนะครับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะอยู่ในมือของเธอคนนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ Score Keeper
มากับสีมัสตาร์ดวันันี้
คร บ
โอ้
สีมัสตาร์ดเลยเหรอ
ย สีมัสตาร์ด
คุณผู้ชมครับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4930 และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุดไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับและสำหรับวันนี้ผู้ที่ได้คะแนนไปมากที่สุดมาเป็นอันดับที่1ได้ไปถึง51คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ น็อตครับ อันดับที่2นะครับได้ไป29คะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่3นะครับได้ไป20คะแนนคือคะแนนที่น้อยที่สุดจาก100เสียงในห้องส่งในวันนี้นะครับซึ่งรายชื่อที่ผมจะประกาศคือผู้ที่ได้อันดับที่2นะครับได้ไป29คะแนนซึ่งก็ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ แอมครับ นั่นหมายความว่าตุมตามนะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดวันนี้ก็คือ20คะแนนนะครับ
ท่านผู้ชมครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนับเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะครับเรายังรอคะแนนอีก 90% จากคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่คุณสามารถส่งคะแนนมาให้กับผู้แข่งขันที่คุณอยากจะให้เป็น2คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ได้จนถึง 6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้ส่งได้ทาง SMS ครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านอยากให้เป็น2คนสุดท้ายหลังจากนั้นส่งไปที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกเรารอรับคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับ
ครับใครจะเป็น2คนสุดท้ายบนเวที The Star นะฮะขึ้นอยู่กับคนไทยทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสาร The Star ได้นะครับทาง www.thestar.gmember.com นะครับร่วมเป็นกำลังใจกับน้องๆ The Star 7 ได้ที่ www.facebook.com/cokethailand นะครับ
ครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเซเลบของเรานะครับผมปาเต้ยุทธนาบุญอ้อมครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับพี่โจ้พี่ม้าพี่เพชรครับ
ขอบคุณวงฟิวเจอร์
ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมที่ชมทางโมเดิร์นไนน์ทีวีทั่วประเทศ
ขอบคุณร้อยเสียงในห้องส่งนะครับขอบคุณครับ เอาละครับวันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้กับการประกาศผลว่าใครจะได้เป็น2คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวอย่าลืมนะครับผู้แข่งขันที่มีคะแนนน้อยที่สุด1คนจะไม่ได้ไปต่อกับเรา
และพรุ่งนี้แน่นอนนะครับรุ่นพี่ The Star จะมาบนเวที The Star ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับซูเปอร์สตาร์เลยนะคนนี้บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
พบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้กับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว 3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอขอบคุณใหม่ Clean and Clear Deep Action ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ Rejoice Toyota Vios น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย แบรนด์ซุปไก่สกัด และเครื่องดื่มโค้ก
ฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม